อ่ะโอเคนะครับ20กว่าคนแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะอ่ะมาเริ่มต้นด้วย ทอง XAU นะ เมื่อคืนเราดูกันมันทำ1 2แล้วลงมาเป็น3 3เสร็จปุ๊บมันดีดกลับไปเป็น4นะเนี่ยเป็น A B C เป็น sub wave เป็น4แล้วมันก็ลง5มาพัวเลย พอจบ5ตรงนี้มัน1 2 3 4 5มันก็กลายเป็น A ชุดหนึ่งนะแล้วมันกำลังทำ B ไอ้นี่เนื่องจากสัดส่วนมันเกิน สัดส่วนมันไม่ควรจะเกิน 61.8 นะ อันนี้มันเกินไปแสดงว่าขานี่น่าจะเป็นขา A ของสามเหลี่ยมมากกว่าหรือของขา A ของ B นะเนี่ย มันเกินเห็นไหมตรงนี้มัน 61.8 อยู่แค่นี้อยู่แถวๆเนี้ยแถวๆนี้แหละ แสดงว่าขาเนี่ยมันเกินไปก็ไม่ใช่ขามัน คือถ้าของเฮียเลขไม่ใช่ขาบ๊วยไม่ใช่ขาสุดท้าย เพราะงั้นเมื่อวานมันดีดไปเป็นปุ๊บมันก็เป็น A แล้ว B ก็มีขนาดเล็กมากก็คงไม่ใช่อยู่แล้วแล้วมันทำ1 2 3คราวนี้กำลังดูอยู่ว่าตรงนี้มันน่าจะเป็น4เพราะ4ต้องมาหาหัว1ขึ้น C นะเนี่ยมาลงมาหาหัว1ไอ้หัวนี่มันลงมาไม่ถึงแสดงว่าไม่น่าจะใช่ แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นขา ขึ้น4แล้วกำลังดีด5ขึ้นไป5จะสั้นนะ พอ5สั้นแล้วลงเลย ก็รอตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งสัก สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอ่ะ ถ้าไม่มีก็ถ้าไม่ดีถ้าออกมาดีก็ลงเลยลงก็จะมีแนวรับอยู่แถวเนี้ยแถวๆนะ ไม่อาจจะลงไปถึงนี้ได้นะ1933ได้ นะแล้วก็จะมีประมาณ1940ถึง1938อีกชุดหนึ่ง นะ ก็หมายความว่า ถ้ามันขึ้นไปไม่ไหว ตัวเลขอะไรออกมาดีนะ มันอาจจะเป็น5สั้น อาจจะลงอย่างนี้นะลงมาจืดนะ แถวนี้ อาจจะเด้งขึ้นไปก่อนอย่างนี้ แล้วลงมาอีกรอบนึงอย่างนี้นะ ลักษณะน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะขาแรกเนี่ย มันเป็นซิกแซกเห็นไหม ว่าขาสองมันควรจะเป็นแฟตหรือไม่ก็เป็น double combination ถ้าเป็น double combination มันก็ลงมาเลย มันก็ลูดลงมาเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นขา B นะ แนวรับก็คือนี่ไอ้ตรงเส้นเนี่ยไอ้ตรงไอ้กรอบ ไอ้ BD เนี่ยแหละนะ แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไป C ก่อนก็แสดงว่ามันจะอยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ในกรอบแคบๆอ่ะประมาณ1955ถึง194 1933แถวๆนี้นะ โอเคนะครับ ก็ทองก็มีแค่นี้โอเคนะ ไม่ใครไม่เข้าใจถามนะ เกี่ยวกับเรื่องทอง ถ้าไม่มีก็ต่อเลยนะ เรามาดูหุ้นเลยนะหุ้น วันนี้ก็เข้ามาหลายตัวนะเข้ามาหลายตัว
จังถาม BGC
อันนะถูก อ่ะมาดูตัวนี้ ตัวแรก BCG นะ ถามว่าไปต่อไหมมันไปต่ออยู่แล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วเราบอกมันกำลังจะขึ้นอยู่นะ คราวนี้วันนี้คนที่ เขาถือมาเขาได้กำไรพอสมควรอ่ะประมาณเกือบ 50,000 อ่ะเขาก็ปิดทำกำไรขายไปเนาะ ซื้อมา 12.3 มาขาย 12.9 มี 80,000 หุ้นได้มา 40,000 กว่าบาทก็โอเค นะ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็แสดงว่าที่เราดูไว้ ก็น่าจะขึ้นไปแถว14 บาทนะ แต่ว่าต้องดูว่ามันจะขึ้นทันทีไหมนะเพราะมันอาจจะเป็น1 2เนี่ยนะ1 2อาจจะขึ้นไปเป็น3แถวนี้ นะ อาจจะเป็น3แถวนี้ นะอันนี้เป็น1อาจจะเป็น1 2นะแล้วขึ้นไป3แล้วก็ย่อมาก่อนแล้วก็4อะไรเงี้ยนะ ก็ให้ดูว่าที่ให้ไปเนี่ยก็มีคนซื้อนะในห้องไลน์ผมแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ ดีกว่าพวกคุณนะถามไม่เคยให้ดูเลยว่าได้กำไรหรือขาดทุน ถามกันจัง ถามบ่อยๆผมจำได้นะ แล้วไม่มีอะไร feedback ผมก็ไม่ตอบหรอก อันนี้เอสโซกับเมื่องานเราให้ซื้อตอน6 บาท 10 ตังค์นะ ก็คนนี้ก็ซื้อมาแล้วผมก็บอกว่า3เขียวเห็นนะ1 2 3 3เขียวเนี่ย มันจะต้องพักตัวนะ เขาเรียก deliberation เขาก็ขายไป ตอน6 บาท 55เขาก็ได้กำไรมา120,000นะก็โอเคนะ เราปรับ mindset คนในห้องใหม่ ขึ้นไปมีกำไรก็ขายไม่ต้องรอ run trend หรอกเพราะเดี๋ยวจะรันทดนะจ๊ะ ส่วนใครจะ run trend ก็แล้วแต่แล้วไม่ต้องมาถามอีกเพราะผมจำแม่น อ่ะต่อไปวันนี้มันพอดีตอนเช้าเนี่ยมันกระชากขึ้นไปแล้วมันย่อมาให้ซื้อกลับก็มีบางคนกล้าเล่นแล้วก็ปิดก็ได้กำไรมา1,000 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคไอ้แจ๊สเนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นแล้วนะ แต่ว่าต้องรอจังหวะมันย่อเพราะตรงนี้มันเริ่มเพิ่งจากมันเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกแล้วคุณดูสิ มันลงมาอย่างเงี้ยคนที่รอขายอยู่เพียบ เพราะงั้นโผล่ขึ้นไปปุ๊บคนที่รอขายก็จะขายลงมา งั้นคุณไม่ต้องใจร้อนหรอกรอให้มันลงมาปุ๊บแล้วคุณค่อยซื้อ แล้วก็พอเด้งก็ขายเลยเพราะว่าคนรอขายอยู่เยอะมากเนี่ยคุณเนี่ย แจ๊สเนี่ยคนรอขายอยู่เยอะมาก เพราะงั้นเนี่ยคุณ ต้องเล่นแบบเพศตีหัวเข้าบ้านนะ อันนี้แจ๊สก็น่าจะขึ้นไปได้ประมาณนักเนี่ยมีแนวต้านอยู่ประมาณ3 บาท 18นะ วันนี้ขึ้นมาจาก 2บาท20มั้ง2บาท50ขึ้นมา2บาท88พรุ่งนี้ไปต่อก็3แท่งเขียวอ่ะพอ3แท่งเขียวก็ต้องเลิกนะ อันนี้3แท่งเขียวก็ต้องเลิก อ่ะตัวต่อไป เป็น KTC โอ้โหเนี่ยเขียนรูปไว้เหมือนเลยนะ เขียนไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนั่นแหละโอ้เหมือนเลย ก็มีคนซื้อมานะก็ขายไปก็ได้ประมาณ10,000 กว่าบาทโอเคนะ คนในห้องตอนนี้ปรับ mindset ใหม่แล้ว ขึ้นก็ขายกำไรมีกำไรก็ขายกันหมดตอนนี้ ส่วนใครจะถือยาวเนี่ยก็ถือไปแต่ห้ามมาถามนะบอกก่อนแล้ว โอเค คราวนี้ Singer วันก่อนมีคนถามในห้องนะ เนี่ยมันเปิด gap แล้วใช่ไหม แล้วมันก็ลงมาก็บอกแล้วประมาณเนี้ย12 3 12 บาทมาลงมา12 3พอดีประมาณนี้ แล้วมาดีดกลับขึ้นไปแล้วจะปิดแล้ววันนี้รู้สึกจะปิด gap แล้ว Singer เนี่ยปิด gap ไปแล้วนะเนี่ย ก็มันจะขึ้นไปแล้วนะ14บาท80 15 บาท วันนี้ขึ้นมาแล้ว13บาท50 13บาท60 13บาท7 14 บาทแล้วเนี่ย ขึ้นมา14 บาทแล้วเนี่ย อันนี้ Singer นะเอาเป็นขาขึ้นแล้วนะ UTP อันนี้ไม่ดี ต้องรอให้มันกลับตัวก่อนนะ วันก่อนก็บอกแล้วมันเป็นแนวรับตรงนี้นะมันลงมาแล้วลงที่แนวรับพอดีเลยนะ13เนี่ย ประมาณ13.6เนี่ยลงมาแล้ว ต้องรอให้มันกลับตัวก่อน นะ UTP ถ้ามันกลับตัวจะขึ้นไป15 บาทนะประมาณ15 บาทถึง15บาท20ก็ยังเป็นขาขึ้น PTL ในวันก่อนมันลงมาเนี่ยนะลูดลงมาเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแล้วนะมันยืนแล้วนะเห็นไหม อ่ะมันลงมา21บาท50เป๊ะเลย21 บาทประมาณ21 บาท ลงมาเนี่ย ตอนนี้มันดีกลับไป22.50นะ ก็ถือว่าโอเคนะ PTL คราวนี้ก็รอเนี่ยรอขึ้นประมาณสัก24 บาทแล้วก็ไซด์เวย์ออกข้างเนี่ยนะ NER นี่ช้าหน่อย อันนี้ช้าหน่อย แต่คิดว่ากลับตัวนะเพราะมันทำ A B C แล้วเนี่ยมันทำจบแล้วเนี่ย แล้วก็ ขา B เนี่ยมันขึ้นไปรอบนึงแล้วนะแล้วมันโดนตบลงมาเนี่ย มันกำลังขึ้นไปใหม่ เพราะงั้นจะเป็นไปได้ว่า ตัวนี้น่าจะเป็น double combination นะ คือเป็น A B C ไอชุดนี้เป็น zigzag มันน่าจะเป็น A B แล้วก็ C แล้วก็จึ๊ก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 แล้วก็ถึงจะเป็น zigzag ขึ้นไปก็หมายความว่าชุดแรกเนี่ยน่าจะเป็นแฟลต แล้วทำสามเหลี่ยมแล้วต่อด้วยซิกแซก เพราะงั้นในตัว NER ก็ต้องใช้เวลาประมาณอีกสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์น่าจะถึงประมาณ3บาท90ได้นะ โอเคนะครับ JMT ก็เหมือนกันวันนั้นมันลงมา ก็บอกเนี่ยมันจบแล้วเนี่ยมันลงมาชนช่อง channel พอดีเนี่ยมันจะดีดกลับโอ้โหมันเนี่ยทำเหมือนเลยนะจิ๊ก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 เนี่ยนะ ซอยเท้าทำเหมือนเลยนะเนี่ย เอามาขึ้นไปแล้วนะขึ้นไป32แล้วนะเนี่ย มันกำลังจะขึ้นไป34.50 JMT นะ เป็นขาขึ้น อ่ะหมดแล้วพอดี อ่ะหุ้นก็มีแค่นี้นะที่เราดูไว้ ที่เป็นขาขึ้นนะ
คุณพีจันบอกว่า ค่ะ เอามาคุยกัน
อย่างนี้ก็ยังดีก็ยังมาบอกว่าเล่นแล้วได้กำไรแค่นี้ผมก็ happy แล้ว นะผมไม่ได้ต้องการอะไรผมก็เหมือนกับทำบุญน่ะถ้าคนเล่นตามผมแล้วแล้วได้เงินโอเคถ้าเล่นแล้วเสียเงินเนี่ยไม่ได้แล้วต้องมาคุยกันแล้วว่าทำไม นะเป็นเพราะผมหรือว่าเป็นเพราะคุณต้องดูก่อน
ได้มีคำถาม
มีคำถามอื่นไหมครับ
มีคำถาม
ไม่มีก็มาดูซุปเปอร์ดีกว่าเห็นมี คุณอะไรนะ ทิติการชอบเล่นซุปเปอร์ ซุปเปอร์นะอันนี้เราตีไว้ตั้งนานแล้วนะซุปเปอร์เนี่ยนะ โอ้โหเห็นนะ
ส่งกล่องไปเที่ยว
อันนี้เขาเรียกว่า pattern ฉลามนะ pattern ฉลาม ก็บอกแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้นะขึ้นประมาณ บาทหนึ่งนะ pattern ฉลามเนี่ยเห็นนะ แล้วมันจะย่อก็ถูกต้องย่อ82ตังค์เป๊ะเลยนะเนี่ยตีไว้เลยนะ ขึ้นไปปุ๊บย่อมา82ตังค์นี่กำลังจะขึ้นไปเนี่ย pattern ฉลามนะ อันนี้ฉลามมี2อัน อันนี้ถ้าเป็นฉลามเล็กตัวนี้ ถ้าเป็นฉลามเล็กเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นฉลามเล็กมันได้แค่นี้นะ มันได้แค่95ตังค์ ถ้าเป็นฉลามใหญ่ได้ประมาณบาทหนึ่ง นะครับ อันนี้ต้องดูเองนะฉลามใหญ่ฉลามเล็ก คุณเจริญเอสเทพได้กำไรบ้างหรือเปล่าฮะ ดูเนี่ยถามจังเลยได้กำไรบ้างไหม TBO ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปแล้วนะแต่ต้องระวังนะพอมันเลิกเล่นแล้วจบไปได้ TVO เนี่ย ปีหนึ่งอันนี้บอกให้ รบกวนดูทีเฟกค่ะ คุณการดาลี
ชีวาดูโทรศัพท์ไป
สแป๊กไม่ดูดูสแต็กดีกว่า
สแป
ไอ้ยามันลงมาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ไม่ดีแล้วเนี่ยแท่งแดงมาแล้วไม่ดีแล้ว อาการน่าเป็นห่วงจบแล้วไงเนี่ย1 2 3 4 5 5แล้ว เนี่ย5แล้วจ้ะ แล้วก็ทะลุเนี่ยทะลุ24แล้วไม่ดีแล้วอันนี้สแป๊กเลิกเล่น ถ้ามันจะขึ้นมันก็ต้องใช้เวลานะ อันนี้ไม่ดีแล้ว เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันทะลุเส้น24มาแล้ว เนี่ยมันทะลุเส้นนี้ไม่ได้ไม่ดีแล้วเบรกเอาแล้วไม่ดีแล้ว มันจะลงเท่านี้นะเดี๋ยววัดให้ดูนะ ไม่เชื่อก็ต้องลองดู เรามีวิชา เนี่ยนะ นายกลงมาเนี่ย ขี้หมูขี้หมาต้องลงตรงนี้ เห็นนะ ถ้าแบบสุดๆอีกตัวนี้จะสุดอยู่แล้วไอ้สแป๊กเนี่ย ลงตรงนี้เลยเนี่ย บาท80เนี่ยอันนี้นะ อันนี้แบบ สุดๆเพราะแบบปานีก็สักบาทสัก2 บาทได้ เนี่ย ถ้าแบบปานีก็2 บาทบาท95บาท9บาท93นะ รอตรงนี้ แล้วมันจะเด้งได้แค่นี้นะแล้วมันลงต่อนะระวังนะไอ้สแป๊กเนี่ย อันนี้ไม่ดีแล้ว
อ๋อ ก็บอกว่า
กำไรก็ดี นะ
สำ
เขาไม่เรียกบ้านปูนะพี่เขาเรียกบ้านรูปูป่ะเคยได้ยินป่ะ เพราะมันอยู่ในรูนานแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะฟื้นออกจากรูเนี่ย โอ้วันนี้มาแรงเลย จาก5 บาท 40ขึ้นมา6 บาท 20แท่งเขียวเลยนะขึ้นต่อพี่
โอ้ เขียวเลย
เขียวยาวเลยนะขึ้นต่อ เดี๋ยวดูก่อน ดูเดมองไม่เห็นหรอก เห็นไหม เอาง่ายๆนะ อันนี้เป็นอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันลงมาลึกมากเนี่ยแล้วมันเปิดแกลบตรงนี้นะลงมาลึกมาก แล้วเนี่ยมันเสือกทำซิกแซกเนี่ย ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรนะเหมือนก็ทำแฟตนะเพราะตรงนี้มันมีเนี่ยมันมี A B นะแล้วก็เหมือนก็ทำแฟต เพราะงั้นถ้ามันทำสามเหลี่ยมเพราะตรงนี้มันควรจะทำเป็นสามเหลี่ยมมากกว่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมันได้แค่นี้นะไอ้ตัว มันปู แต่ประมาณเนี้ย เราจะวัดสัดส่วนเอา นะเราวัดสัดส่วนเอา เนี่ย ได้แค่นี้6 บาท 60นี่ขึ้นมา6 บาท 20แล้ววันนี้ เต็มที่เลยแรงเต็มสุดเลย7 บาท 10 ตังค์จ้ะ มันปูนะรอบนี้ได้แค่นี้ ได้แค่นี้แหละ อันนี้เป็น A นะสมมติตรงนี้เป็น A อันนี้เป็น A นะอันนี้เป็น A อันนี้เป็น A นะ อันนี้เราจะเป็น B อันนี้เราจะเป็น C ทางนั้นนะ แถวเนี้ย7 บาท 10 ตังค์เลยจ้ะได้แค่นั้น อย่าไปคิดว่าที่ติดอยู่ข้างบนจะออกไม่ได้หรอกมันอยู่แค่นี้แหละมันเป็น1เนี่ย1 2 3 4 5ใช่ปะดูดิ อ๋อไม่ใช่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มันลงมาจากสวรรค์นั่นนะ มหานรก นี่ขนาดวีคนะ โอ้โหบันปูเนี่ยมันแสบจริงๆ อ่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว1 2 3 4 5ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว นี่อยู่นี่นี่เห็นอยู่เนี่ย ชุดหนึ่งอยู่นี่ นี่ชุดหนึ่งตัวนี้เนี่ยอันนี้1 2 3 4 5เป็น1อันนี้เป็น2เห็นไหม อันนี้เป็น3 4 5ถูกแล้ว อันนี้ถ้ามันสัดส่วนมันไม่ได้ มันต้องสลับ pattern เนี่ยเพราะถ้าสลับสัดส่วนมันต้องขึ้นไปนู่นนะขึ้นไป10 บาทซึ่งดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้อาการได้แค่นี้แหละ แค่ rebound 7 บาทนี่ก็เก่งแล้ว นะ แต่ถ้ามันแรงจริง ก็อาจจะสัก10สัก7 บาท7 บาท 80ป่ะ นะ ทำสลับทรงนะ7 บาท 80ป่ะ แท่งเขียวซื้อได้ซื้อไปเถอะซื้อตามไปเลย อ่ะโอเคนะครับ SVI ผมไม่ค่อยอยากเล่นนะ
SVI
หุ้นมันไม่ค่อยดี หุ้นมัน laggard
อากาศโรติ้ง
เนี่ยมัน เห็นไหมมันลงมาแล้วเนี่ยมันลงมาแล้วมันเพิ่งจะขึ้นไป เนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นไป แล้วมันขึ้นไปใน1 2 3 4 5เนี่ยมันเหมือนจะจบแล้วอะ คราวที่แล้วก็บอกไอ้เนี่ยมันจะมา อยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนหรอก แต่มาวันนี้มาดีเว้ยมา3 บาท 94เลยเว้ย เนี่ยผมกลัวมันเหมือนก็จะจบ5ไงเนี่ยนะดูนะ เห็นนะ อันนี้1 2เห็นนะ3 4นะ เนี่ย3 4นะ คราวแล้วดูอ่ะมันไม่จะจบ5เนี่ย5จบไปแล้ว ถ้า5จบมันก็เหมือนกับ A B C อ่ะมัน จะว่า5จบก็ไม่ได้เพราะมันไม่ออกจาก5นะมันไม่ออกจากเส้น2 4มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเหมือนเนี่ยเหมือน1เนี่ยเหมือน1 2 3 4 5นะ อาจจะเป็น A นะเพราะอาจจะทำ3ขาอีนี่ทำ B เปล่ารู้นะ เนี่ย B เปล่า อันนี้อาจจะเป็น C นะเพราะมันชนแนวรับมันนั่นเนี่ยนะเห็นยังเห็นไหม ขายได้แล้วเนี่ยอาการเนี้ยไม่ดีหรอก ไม่ขึ้นต่อหรอกเนี่ยเห็นไหม เหมือนมันทำ A B C นะ เพราะบางทีตัวขึ้น5เนี่ย มันจะทำ เป็น3ขาไง R นี่3ขาด้วยเนี่ยอันเนี้ย A B C 3ขานะ เป็น3ขานะ เพราะงั้นนี่เป็นไปได้ว่าเนี่ยเป็น A แล้วเนี่ยย่อเป็น B อันเนี้ย C 1 2 3 4 5เพราะ4มาหัว1เนี่ยนะ จบแล้วเนี่ย โอเคนะครับ
แล้ว รายวันใหม่
อินเซก ไม่ขึ้นสักทีเอ้ยวันนี้มีขยับอยู่เห็นอยู่ จิกจิกยังไม่มา
อ๋อ
มันไปไล่ Intel iTel อยู่
อ๋อ
iTel มาแล้วเดี๋ยว iTel มาไอ้นี่มันก็ตามมา
อืม
กลุ่มธนาคารไม่ดูจ้ะมันไม่ไหวแล้วมันไปไม่ไหว กลุ่มธนาคารเมื่อวานก็ดูไปตัวนะ BBL รอไปก่อนนู่นแหละ97 บาทนะกว่าจะลงมา ดูอีกตัวก็ได้ KBank เห็นวันนี้กลับตัวมั้งแป๊บๆมีซื้อกลับไปหน่อยนึงมั้ง เนี่ย KBank อาการเดียวกันหมดทรงเดียวกันเลย KBank กับ BBL ทรงเดียวกัน
จะไม่มา
จะไม่มามันจะลงล่างหรือซ้ำ
อืม
เนี่ยเราดูผิดไงเนี่ย นะ มันกลายเป็น C ตรงนี้เนี่ย C ตรงนี้แล้ว เนี่ย ก็คือ5อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย5อยู่ตรงนี้ เนี่ยเป็น B B จบไปแล้วเนี่ย B ไล่เนี่ยเป็น C C แม่งสั้นมากเลยเนี่ย สุดของที่สุดเนี่ย C ตรงเนี้ยสั้นมาก แล้วเนี่ยมันกำลังทำอะไรก็ไม่รู้ อาจจะทำ X ทำอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้เนี่ย ที่เราจะตีไว้เนี่ย 5อยู่ตรงนี้ C ตรงนี้เนี่ย5สั้นด้วยเนี่ย แล้วมันทำ A B C เนี่ย ที่วันนี้ฟื้นมานิดนึงแล้วน่าจะเป็นขา4นะ เนี่ยเพราะฉะนั้น K-Bank เนี่ยเป็นไปได้ว่า น่าจะเห็น75 บาท
อืมเลขเจ็ดเลย
นี่ลงมา78แล้ว น่าจะเห็น75 บาทเนี่ยอันนี้เป็น1 2 3 4 5เนี่ย แล้วถึงจะเด้ง เด้งก็ไม่เยอะเนี่ย อันนี้1 2 3 4 5อันนี้นับยากมากตัวนี้ ไอเนี่ยใช่1 2 3 4 5ลงมาเนี่ย A B C เป็น A ใช่ไหมอันนี้เป็น B ไง3ขา เป็น expand flat แทนที่ตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นมันไม่วิ่ง มันได้แค่นี้ ดูดิ อาจจะเป็นไม่ได้มันคือตรงนี้อ่ะ แล้วเนี่ยมันทำ A A B C นะ C ก็1 2 3 4 5เนี่ยต้องมีตรงนี้ ต้องมี77 76 บาท75 บาท สวัสดีครับสัจจันซิง วันนี้เห็นมานะไอเทลมาแล้วมันเป็นคู่กัน ไอเทลมาได้อินเซกก็ตามมาแล้วก็ตามด้วย ALT พวกนี้มันมากัน มันมี3ตัวอยู่เป็นแก๊ง โอเคนะครับ มาดูอีกทีเนี่ย มันก็ลงมารอนะเนี่ย ไม่รู้มันจะจบหรือเปล่าเนี่ย
ทองใช่ไหม
ถ้ามันหลุดเส้นนี้ก็เนี่ยหลุดถ้าหลุด24ก็ลงพรวดเลยเนี่ยลงเนี่ยลงมาแล้วเนี่ย หลุดปุ๊บลงมาเลยเนี่ย ก็แสดงว่า C สั้น C อยู่แค่นี้แหละ
ดูได้ช่องทางไหนนะ YouTube ลงทุนสไตล์
ดูถ้าบางคนชอบดู YouTube ก็มีนะลงทุนสไตล์เฮียจิ๋มไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็มีลงให้ทุกวันเหมือนกันนะ โอเคไหมครับวันนี้หมดแล้วเนาะ หมดแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ